ดีใจก็เลยก็เลยอยากรู้สึกที่จะทำสิ่งนี้ขึ้นมาให้ได้แล้วก็ทำสิ่งนี้ออกไปแล้วเหลือแต่เหลือแต่เหลือแต่วันที่จะออกมาให้ทุกคนดีใจกับมันแค่นั้นแหละ <laughs> แต่ว่าก็หนูยังไม่มีเวลานะคะ <laughs> มันแค่ความคิดเฉยๆเป็นอะไรที่เล่าให้ทุกคนฟังเฉยๆเหมือนกับตอนที่เล่าในไลฟ์ที่แล้วว่าหนูชื่อพินพนาแต่หนูเล่นพิณไม่เป็น <laughs> หนูแล้วแล้วแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีมีโอกาสไปเรียนเล่นเมื่อไหร่ เราทำนองนั้นอยู่ในอยู่ใน stage ของ realize <laughs> ทำนองนี้ทุกคนก็ that's why that's why that's why กำลังอินกำลังอยู่ในช่วงที่แบบว่า ข้าเฮาเป็นคนเมืองกำเมืองคนเมืองแบบอู้แล้วไผจะอู้เป็นทำนองนั้น หนูว่าทุกคนคงจะแบบอาจจะไม่ใช่คนเชียงใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นแต่ว่าแต่ว่าก็หน่อยทุกคนหนูกลัวมันหายไปอ่ะ <laughs> ฉันรักเชียงใหม่ <laughs> ฉันรักเชียงใหม่ฉันรักซีเจมฉันรักคำเมืองฉันรักอักษรธรรมฉันรักวัฒนธรรมบ้านเราฉันรักล้านนา <laughs> ออเตอร์ก็คนคือแบบหรือจริงๆอาจจะเป็นอะไรอย่างแบบง่ายๆหรืออาจจะเป็นอะไรอย่างที่แบบได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นอาทิเช่นแบบ อาทิเช่นแบบมาไลฟ์เตือนนึงแล้วก็พยายามอู้กำเมืองให้นักเหลือเก่า <laughs> ประมาณนี้แต่ว่าก็ก็นะคะก็เกิดช่วงอินเราก็ได้ทำอะไรแล้วแหละเราก็ได้ทำอะไรที่ทุกคนน่าจะดีใจ แล้วแหละแต่ว่าก็ยังไม่รู้ แต่ทุกคนก็อาจจะได้รู้ในอันใกล้นี้ที่เกี่ยวกับอะไรที่หนูกำลังอินมากว่าไม่รู้จะ spoil ยังไง <laughs> เห็นไลฟ์คอนเสิร์ตในฐานะของ CGM48 อยู่เลย แล้วก็มีงานเยอะมากๆทุกแทบจะทุกเสาร์อาทิตย์เลยทำนองนั้นก็ก็ ดังนั้นก็อย่าเพิ่งเศร้าเลยทุกคน <laughs> แล้วก็สิ่งที่หนูเพิ่ง spoil ไปมันก็เป็นอนาคตที่แบบสามารถเรียกได้ว่าอันห่างไกลเพราะว่าภายในสองเดือนเนี้ยก็ยังมีงานที่กำลังรอคิวอยู่เพียบ ดังนั้นหลังจากสองเดือนเนี้ยก็ขอแบบก็ขอให้มันเป็นความคิดที่ยังเป็นความคิดที่ห่างไกลไปก่อน <laughs> แล้วก็แบบว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแบบว่าก็อยากให้ทุกคนแบบไปโฟกัสแบบโอเคปลายปีนี้จะต้องไปทำนองนั้นแต่ว่าแบบก็ก็ก็อยู่กับช่วงเวลาปัจจุบันให้มีความสุขด้วยก็ดีค่ะทุกคน <laughs> เพราะหนูก็ยังเป็น CGM48 นะใจเย็นนะ มีความสุขกับปัจจุบันดีที่สุดแล้วทุกคนอนาคตจะเป็นยังไงก็ก็ปล่อยให้มันเป็นไปอาจจะเป็นเรื่องดีๆหรือเรื่องร้ายที่มันจะผ่านเข้ามาแต่ว่าก็ก็ก็อยู่กับวันนี้ให้เต็มที่ดีกว่าหนูก็ยังอยู่ตรงนี้หนูก็ยังไลฟ์อยู่เลยแต่อย่าร้องไห้นะ <laughs> ถึงถึงจะสามารถ confirm ได้ว่าปีนี้จะอยู่กับทุกคนแน่ๆจนถึงเดือนธันวาเลยก็อย่างที่บอกว่าก็ไม่สามารถ confirm ได้เหมือนกันว่าปีหน้าก็มันจะมันจะเป็นในรูปแบบไหนหนูอาจจะ comeback ในฐานะของ คนขายช็อกโกแลตดูไบ <laughs> หรือจะเป็นอะไรก็ ที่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 ไม่สามารถเดาได้อนาคตเปลี่ยนไปได้ตลอดนะทุกคน ดังนั้นมาเก็บช่วงเวลาดีๆกับงานที่ถูกประกาศออกไปใน CGM48 Official Facebook Page แทนดีกว่านะ ช็อกโกแลตดูไบเดียวที่อร่อยคือช็อกโกแลตดูไบที่เคียร่าทำและบานอฟฟี่เดียวที่อร่อยก็คือบานอฟฟี่ที่เจเจทำตอนนั้นใครทำอาหารอร่อยก็ปล่อยเขาทำไป <laughs> ผมรอซื้อ อ๋อใช่แล้วก็ตะกี้พูดถึงอะไรนะ ก็คืออันเนี้ยคิดไว้ในคิดไว้ในใจไว้เฉยๆนะทุกคนมันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วอะสิ่งที่คิดในปีที่แล้วอะก็คือแบบ จบซีเจมปุ๊บหนูบึ้มไอจี <laughs> หนูบึ้มไอจีหนูบึ้ม Facebook แล้วก็จะใช้แค่ไลน์เพราะว่าใช้ไม่เป็นใช้ไม่ถนัดอะแบบ TikTok ก็ด้วยบึ้มทุกอย่างเราจะเหลือแค่ไลน์กับกับเฟซ private แบบเคยเคยคิดไว้งั้นจริงๆมันเคยเป็นความคิดที่แบบก็ก็ก็ถือว่ามั่นใจแล้วจริงๆแต่แค่ไม่ได้บอกใครไม่ได้บอก member ด้วยหนูแบบคิดที่จะแบบว่า บางคนอาจจะหายไป ด้วยซ้ำอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันก็เป็นความคิดที่เปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าในระระหว่างระยะเวลาที่ผ่านมาจากเหตุผลที่ว่า ไม่ไม่เก็บ ไอ จี ไว้ดีกว่าเพราะเล่นไม่สนุกตอนนี้ก็เล่นเป็นแล้วอะไรแบบเนี้ยตอนนี้มันมี reel แล้วอะเคยคิดไว้ตั้งแต่ reel มันยังไม่มาเลยทำนองนั้นอะแล้วแบบจน Facebook ตอนนี้ก็แบบมี Shorts แล้วอะใช่ไหมตอนนี้มันถูกเรียกว่า Shorts ป่ะอะไรก็ตามที่เหมือน TikTok ใน Facebook อะไรแบบเนี้ยมันก็กลายเป็นแพลตฟอร์มที่มันสนุกขึ้นดังนั้นก็อย่างที่ว่าทุกการตัดสินใจมันมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมออะไรอย่างนี้แต่ว่า แต่ว่าก็อย่างที่ว่าว่า สิ่งที่แบบว่า สิ่งที่แบบว่าสามารถพูดโดยรวมได้ตอนนี้และคิดว่าจะไม่จะยังไม่เปลี่ยนเหรอจะยังเป็นความคิดณปัจจุบันตอนนี้อยู่ละกันที่มั่นใจก็คือ ก็คือจนกว่าจะอายุยี่สิบห้าหนูก็ยังอยากจะให้ชีวิตหนูผันผวนไปแบบนี้แหละ <laughs> ก็คือก็ก็ยังอยากก็ยังอยากก็ยังอยากใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานจนกว่าจะยี่สิบห้าทุกคนเพราะว่าตอนเนี้ยหนูยังอายุยี่สิบสองใช่ไหม แล้วก็แล้วก็แบบจริงๆก็อยู่ในช่วงของวัยทำงานได้แล้วแหละ <laughs> ก็คือสามารถหาสิ่งใดที่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วก็กลายเป็นพนักงานออฟฟิศที่เข้างานแปดโมงเลิกสิบหกโมงกลับบ้านมาอุ้ยท้องร้องทุกวันนี้ไม่ <laughs> กลับบ้านกลับบ้านมาเลี้ยงแมว นอน แล้วก็มีความสุขไปแบบนั้นไปวันๆก็ได้แบบมัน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 อยู่ในวัยนี้แล้วซึ่งเพื่อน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 ของผมตอนเนี้ย อ่า ก็ ที่ที่ที่เป็นเด็กหกสี่ทุกคนตอนเนี้ยก็ บางคนก็จบไปแล้วพอได้อัปเดตชีวิตแล้วบางคนก็แบบว่ามีบริษัทเป็นของตัวเองแล้วบางคนก็เป็นแพทย์ที่กำลังแบบว่าอยู่ในชั้นแบบคลินิกอะไรก็ตามที่แบบเป็นโรงพยาบาลแล้วหรือแบบว่าอ่ามีใครดีตอนนี้บางคนกำลังสอบเตรียมราชการด้วยซ้ำหรือว่าแบบว่า อ่า ทุกคนดูแบบปักหลักได้แล้วอะไรแบบเนี้ยซึ่งซึ่งซึ่งพอหนูอยู่กับชีวิตแบบรอบข้างแบบนี้ใช่ไหมก็เลยแบบหรือจริงๆแล้วเราสมัยก่อนก็เลยแบบเออถ้าโตเป็นผู้ใหญ่ก็โตเป็นผู้ใหญ่แหละก็คือแบบคงจะไม่สนุกสนานในชีวิตอีกต่อไปแบบอะไรที่แบบหนูสามารถเรียก CGM48 ได้ว่าแบบ extreme อะ <laughs> CGM โฟร์ตี้เอ็กซ์ตรีม สำหรับผมมากนะเพราะเป็นอะไรที่แบบว่า มันเวอร์อยู่นะแล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่สามารถ เจ๋ง แบบว่าที่แบบคิดจะเป็นก็แบบไม่สามารถเป็นได้แบบเนี้ย แต่ว่าก็ก็คงจะเป็นมีงานอดิเรกอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้ขนาดนั้นอาทิเช่นก็ไปแอโรบิกพอไม่ได้เป็นไอดอลหลังหลังหกโมงเลยนะหลังหกโมงก็เลี้ยงแมวกับวิ่ง <laughs> ไม่ใช่ว่าแบบมาซ้อมเต้นเพื่อที่จะขึ้นเวทีหรือเพื่อที่จะขึ้นคอนเสิร์ตหรือเพื่อที่จะจับมือที่เป็นอะไรที่แบบเป็นอะไรว้าวๆอะแต่แบบแต่แบบหลังหลังหลังช่วงช่วงที่ผ่านมาเนี้ยมันเปลี่ยนไปแบบว่า เฮ้ยแต่ว่าทำไมเราถึงจะไม่สามารถสนุกกับมันได้ล่ะอะไรแบบนี้ก็มีความคิดนี้กำลัง สู้สู้กันอยู่สู้ขึ้นมาดังนั้นก็คือ ตอนเนี้ย กำลังอยากจะมีความสุข ความสุขที่ว่าก็คืออยากให้ชีวิตผันผวนแบบยังไม่ปักหลัก เรื่อยๆจนถึงยี่สิบห้า